มุมินมุมิน
น้ำ
ไหนตั้งตั้งชื่อให้ลุงหน่อยดิลุงชื่ออะไรดี
เออ คุณดุม
อ่ะทำไมนี้พูดคอควายได้ล่ะทำไมพูดคุณได้อ่ะ
ทุนใน
ทุนเหรอทุนลุงอ่ะโอเค
ดู เป็นน้องป๊าป๊าใช่ไหมน้อง
เออแต่ป๊าป๊าเขาเรียกเรียกเฮียนะ ป๊า เป็นเป็นเพื่อนแล้วกันเป็นเพื่อนป๊าป๊าแล้วกัน
หนูต้องเรียกว่าอะไรดู
ไปดีไปดี
เรียกลุงก็ได้เรียกลุง
ใช่หรอลองไปทักนี่เออ
เรียกดู
ทัก แม่ก็ทักเฉยๆถามว่าชื่ออะไรแค่นั้นแหละ
ตาชื่อให้ จูนดุม จูนดุม
ทำไม
อ่า
ดู
จุนลุงหล่อเหรอ โอ้ยขอบคุณมาก
ฮิฮิ เดี๋ยวหนูที่ดูหนูที่ไม่ดู จูนดู ไอ้ป้าชื่อไอ้ละน้อง
ฮะ
จูนดูเอา ด
หรือเสร็จเสร็จแล้วโทรบอกลุงก็ได้นะอืม
ู
มารถคันไหนมา
อะไรนะ
เฮียมารถคันไหนมา
เอาอะไรอะไอ ทูริสโม
นั่นเหรอ
ใช่
นั่นเหรอนะ
น่ะสีน้ำเงินน่ะคันนั้นแหละ
อ๋อ
พี่รู้แล้ว
ชื่อชื่อชื่ออ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
ได้ชื่อว่าคุณดูแสนดี
อ่า
คุณลุงแสนดีใครอะ
เขาตั้งเขาตั้งชื่อให้เฮียว่าคุณลุงแสนดีว่ะ อืม
ลุงแสนดีนั่นลุงแม็กหรือเปล่า
เออลุงแม็กเขาชื่อแสนดีมันเขา เออสลับมันมันไม่ได้ดิต้องชื่ออื่นหรือเปล่า
อืม
ตัวชื่ออู จุนดุม
คุณลุงบ้ากามพูดไป
ที่ไม่ใช่
คุณลุงกามอย่างเงี้ย
อ่าน่าเรียกลุงบ๊อบอะลุงบ๊อบอะลุงกามอะ
ตูดำ
<laughs>
เอาชื่อไอดีน้อง
อืมชื่ออะไรดีอะชื่ออะไรดีอะ
จุนดุมู
คุณลุง
นี่ใช่
มู่
คุณดูชื่อมาม่าหนูเรียกว่ามูมูคุณดูมูมู
โอเคโอเคโอ้โหคิด
ฮิฮิ
คิดตั้งนานกลายเป็นคิดง่ายเฉย
มูมูมันมีแล้วมีผู้หญิง
ฮิ
เออผู้หญิงชื่อมูมูไง
แล้วในประเทศ
ดม
นมผงอ่ะ
ไม่รู้จัก แต่ทุนดูเป็นผู้ชายนายจุนดูมูมู
โอเคโอเคโอเค
ฮิฮิฮิ
อ๋อจะเรียกจะเรียกลุงว่ามูมูใช่ไหมต่อไปเรียกมูมูใช่ไหม
ใช่น้อง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวนะ ไอ้โอ้โห ลงลงลง
โอ้ย ไอเวน โอ้โห
อ่าไม่ใช่ผมนะ
ไอเวนไอบ๊อบ โอ้กูว่าแล้ว มุมินลูกมุมินอยู่ไหน
นี่ป๊าป๊าหนูด่านอนป๊าป๊าดูดู
มูมิน
น้อง
ไอ้ลุงบ๊อบมันชน รถลุงไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยโอ้ยหูมาไกลเลย
คุณดูผาซีเอ้ยไม่ใช่พี่ผาซีดูนาย อะไรใจไอ้ไอ้เขียเร็วๆตื่นสายไม่คือไฟ
ไอ้บ๊อบแม่งเลวจัด กูถึงว่ามันถามทำไมว่ารถกูคันไหน เป็นไงบ้างฮะ
ไม่ได้เดียว
เป็นไงบ้างจ๊ะ
นี่ หนู หนูได้มา ตั้งหนึ่งอัน
ฮะ ทำไมได้น้อยจังอ่ะ
ฮิ ฮิฮิ
เมื่อกี้ลุงเมื่อกี้ลุงร้อยร้อยอันได้มาเก้าอันเลยนะ
ฮิ ดื้อหือ
หรือว่าดวงดวงมันคนแบบดวงมันคนละชั้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุยดูมู พี่ผาชีเขาเถียงหนูเนาะ
ฮะ
พี่ผาชีเขาชอบเถียงหนูเนาะพูดดู
เถียงว่าอะไร
พี่ผาชีเขาเถียงหนูเขาบอกว่าหนูพูดไม่ได้ถ้าหนูเร็ว
เพราะหนูเลว
ไม่ใช่
คือ
เขาเขาบอกว่าหนูเถียงเขาแต่หนูไม่ได้เถียงเขาเขาดูแต่หาเถียงหนูเนาะเนาะ เขาเถียงหนู
คือเขาบอกว่าหนูเถียงเขาแต่เขาเขานั่นแหละที่เถียงหนู
ใช่ ใช่ พี่พี่พี่ผาชีเขาเถียงหนูหนูไม่ได้เถียงเขา
อืมไม่ได้เถียงเขา
ไม่พี่น่ะเถียงหนู พี่น่ะเถียงหนู
พี่ผักชีเถียงหนู
ใช่เนาะพี่
อ๋อ
คุยโทรศัพท์กันดูดิเขาเถียงหนูดอก
อันนี้คุยโทรศัพท์อยู่
ใช่เนาะ
โอ้
เขาเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้แต่จริงๆเขาเขาอยู่ไกลเขาเก็บอยู่ด้านดูนู้นหนูเก็บอยู่ด้านดูนี้นะเนาะ
โอ้โห
มันเลยไม่ได้เสียงตามถ้าโดดโตมันจะ
เหนื่อย ปวด คุยโทรศัพท์อยู่ก็ไม่บอก
เอมันต้องใช้ฮาหมด
ไม่
อ้าวมูมินผักชีก็อยู่ตรงนั้นเองนี่ใกล้ๆนี่
ไม่ดูไต
อยู่ใกล้
อยู่ไต
อยู่ใกล้นิดเดียวเองเมื่อกี้ยังเจออยู่เลย
คุณลุงไตคุณลุงไตคุณลุงช่วยหนูไหมสมมติสมมติหนูดูตรงนี้หนูปกวงกติดูปกติแล้วเขาดูหนูตรงนู้นเขาจะได้ยินหนูไหมเขาต้องไม่ได้ยินหนู
อันนี้ผมพยายามเข้าใจอยู่นะผมพยายามมันจะแบบ
อ่ามันก็ ได้ยินสิหนูก็ว่ายไปใกล้ๆเขาสิ
มูวี่เราปรับตะโกนคุยเลย
ไม่ได้เพราะมัน
เออ
ไม่มีใครมาว่าเราหรอก
รบกวนทนดูมันรบกวนทนดู
ไม่แล้วหนูโทรศัพท์มันเปลืองค่าโทรศัพท์ไหมล่ะ
หนูด้วยเดี๋ยวหนูเติมเอง
อืมเรามีโปรหรือเปล่าตอนซื้อโทรศัพท์มา
โอ้โห
มีโป
มีโปรด้วย
โปรโมชั่นดี
เอ้ย
มันอยู่ไกลนะชุนลุง
ไม่ไกลเมื่อกี้ลุงคุยกับเขาตั้งนาน
ถูกหายไปแล้วหนูเห็นไหมก็หายไปโดนสนามบินไปแล้วนี่ดูโด
เออหนูก็ว่ายไปใกล้ๆเขาสิ โอ้ยเมื่อกี้นะลุงเห็นไอ้หูแมวน่ารักมากเลยอะลุงอยากแลกมากเลย
ถ้าเราไม่หนูหนูด่าหนูเห็นดูน้อง ด่าได้
โอ้ยตีมัน
เดี๋ยวว่าต้องทำให้ป๊าป๊าดูป๊าป๊าสำคัญที่สุด
ใช่มันแลกได้ไหมอ่ะเอ้ยมันมันมันส่งให้กันได้ป่ะหรือว่าเหมือน เหมือนฮาโลวีน
น่าจะเหมือนฮาโลวีนหรือเปล่านะหนูต้องเก็บใส่ตู้แล้วค่อยให้ป๊าป๊าได้ดีกว่าเนาะ
อ๋อโอเคโอเค อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> หาไม่เจอ
นี่ เขาชอบหาว่าหนูเถียงเขา
อ้าว
ก็เถียงจริงอ่ะเนี่ยเนี่ย
ก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้วนี่ไงไม่เห็นต้องโทรศัพท์เลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขาเถียงหนู
เนี่ยลุงเขายังบอกเลยว่าอยู่ใกล้ๆแล้วจะโทรทำไมอันเนี้ย
อืมเปลืองค่าโทรศัพท์
ไปโทรดูอยู่
เออ
วาดูดูอยู่นี่
อะอะไรเนี่ย
นี่ไง
โอ้ยก้าวร้าวก้าวร้าว
อ่ะเนี่ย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 ดูในก้าวร้าวแล้วเนี่ย
เขา
ก้าวร้าว
ดูดิเนี่ย
เถียงหนู
ดูดิดูดิดูดิ
เขาบอกว่าชื่อจุนดูมูมูไม่น่ารัก
ก้าวร้าว
หนูตั้งให้ดูนะน้อง
เราอะเถียงเนี่ยเรา
คือหนู
เออ
อะเราอะเถียง
ไม่ได้เถียง
เถียงเนี่ยเถียง
คือหนูไม่ได้เถียง
เทียม
เถียม
คือไม่ได้เถียง
เราเถียมอะ
ไม่ได้เถียง
อืม
เถียม
คือ
เนี่ยยังไงก็เถียมอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียกเถียม
ไม่ได้เถียง ไม่ได้เถียง
โอ้ย
คือ
ชื่อ
ไม่ได้เถียง
ฮะ เถียมถึกคือ
อืม
ไม่ได้เถียง
ไม่เถียมก็ไม่เถียม
เถียม
ใช่ไหมคุณดูหนูไม่ได้เถียงใช่ไหม
แต่เนี่ยเริ่มเริ่มเถียมแล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พี่ผาชีเขาเถียงหนู
เถียม ใช่ไหมเนี่ย
ถือ
เขาก็บอกว่าเถียม
อืม
พี่ผาชีนั่นเองเถียง
ก็บอกว่าเถียมไงเถียมอ่ะ
พี่นั่นเองเถียง
แล้วเราอะเถียม
เออ
หนูไม่ได้เถียง
นี่
เมื่อไหร่จะจบอันนี้เมื่อไหร่จะจบ
เออไม่จบอืม
เมื่อพี่เจ้าเถียงหนู
แล้วเราอะเลิกเถียงก่อนน่ะ
พี่นั่นเองดูเถียงลง
เอองั้นเถียมกันไปก่อนนะ <laughs> เถียมกันไปก่อนนะ
หนูทำไม
จ๋าว่าไงจ๊ะ
ได้เข้าได้แล้วเนาะ
รอบนี้ไม่ออกเลยอ่ะมุมิน รอบที่แล้วได้ต้องเก้าอันตอนนี้ยังไม่ออกสักอันเลยอ่ะเทียนอ่ะ
ดู วี ซี โอ ไอ แล้ว
โอ้สิบหกอันแล้วเหรออีกแค่สามร้อยแปดสิบสี่อันเอง
ใช่เนาะ ใช่เนาะอีกแค่สามร้อยแปดสี่สี่ อาร์ เอ็ม
อืมนิดเดียวนิดเดียว
อีเฮียว
เดือนหน้าก็ได้แล้ว
ใช่
น่ะรอคริสต์มาสต่อได้เลยไม่ต้องทำแล้วอันเนี้ย
เราคิดมาดู
อืม
โทนี้ไทยดิ ไทยดู
ใครอ่ะ
เราดูไทยดู
ไม่รู้ดิ
ไทย พี่นาเดเทียมหนู
เอา
ซิกจะเอาเขาไปไม่ใช่เหรอ
คนในเมืองที่แบบเราแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยปะ
ถือ
มีปะ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่เนาะ
เอาไม่ได้แอบชอบลุงเหรอหืม
ไม่ไม่
นะไม่
ไม่ไม่
จูนดูจูนดูเห็นคุณดูเห็นพี่มุ่งไหม
ได้แอบชอบลุงเหรอ พี่มู่
เห็นอะไรนะ
พี่มุ่ง
พี่มู่ มู่คือใครอ่ะ
อืมพี่มุ่งมุ่งมุ่ง
ม่วงเหรอ
ใช่นะพี่ม่วงใส่นะเนาะ
ม่วง
เห็น
ม่วง
ม่วงใส
พี่ม่วงใส่ไหม
ม่วงใส
ใช่เนาะ
อืมยังยังไม่เจอเลยครับวันนี้
เออยังไม่เจอเลยวันนี้
เราเราชอบแบบไหนบ็อกบ็อกซิ่งเสียงหล่อหรือว่าแบบ
ถือไม่เอา
ตลกตลก
ไม่ดาว
แบบจุก
แบบอ่ะสมมตินะสมมติถ้าเกิดว่าแบบว่าเฮียแบบว่าไม่ใช่ลุงเงี้ยแบบได้
ด้วย
อ่า
ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยพอได้ไหม
ไม่รู้
พอพอได้ไหมสมมติสมมติเฮียจีบอะไรเงี้ยแบบว่า
หรือว่าแบบต้องใส่เปย์
มีอยู่ ต้องปีให้ป๊าป๊าดู
ได้แบบว่าอ้ำอย่างเงี้ยแบบว่ามีมีแฟนเป็นเพื่อนพ่ออย่างเงี้ยโอเคป่ะ
ต้องเปย์ให้อาตีเหรอ
คือไม่ดู
ไม่โอเคอ่ะ
เอาเป็นเพื่อนป๊าป๊าดูน้อง ป๊าป๊าดูดู
อาตีดุไหมอาตีดุไหม
ป๊าป๊าไม่ดู
เหรอ
ป๊าป๊าใจดี
ขี้บ่นไหมขี้บ่นไหม
ไม่ที่บุม ป๊าป๊าตินเดินดูเราไม่ได้เอาเท้าให้ป๊าป๊าด้วย
อะไรนะ ป๊าป๊าอะไรนะ
ไม่ได้ดูด้วย ดูเขาก็เถียงหนู
เขาไม่ได้ชื่อลุงโชคเขาชื่อลุงทอม
เขาชื่อดูโซ่ ดูโซ่
ในในธนาคารที่ชอบใครจุกปะ
คือ
รู้จักจุกไหม
พี่หอม คุณอาหอม
ฮะจุกคือชื่ออาหอม
ใช่เนาะคุณอาหอมคุณอาสูคุณอาหมิง
แล้วแจ็คอ่ะ
คุณอาหมิง
อืม คือสับสับกันมั่วซั่วมาเลย
แต่ว่าหนูเรียกว่าคุณอาหมิงไม่ได้หนูหนูต้องเรียกว่าคุณอาตัวดี
คุณอาตัวเล็ก
ใช่เนาะพี่ฟ้าใจให้เรียกว่าคุณอาตัวดี
อืม แล้วพี่เลมพี่เลมดุไหมพี่เลมดุไหม
ฮาดู ฮาดู
ฮะอาโด
เราไม่เดียวเดียนเดียวไม่ใช่ด้วย ด้วย
หนักแล้ว หลาน เจ เค ของจริง